สิตัดกล้วยเฮ็ดบุญกฐินเด้อแม่ยายจ่อยเราเฮ็ดบุญกฐินน้ำ
เครือใหญ่ใหญ่
เออให้เรามั่งมีสีสุขให้เราร่ำรวยเงินทองให้เงินไหลกล่องทองไหลมาเด้อ
สาธุรับเอาเด้อ
ให้เป็นเจ้าของให้เป็นเจ้าคนนายคนตลอดไปเด้อเจ้าของกล้วยเอ้ย อาตัดต้องก็ต้องหับล่ะ โอเค
นี่
ไปไปเลยเด้อ
จ้า
ยายจ่อยมายกไปหัวแล้ว
มาเร็วมาเร็วเจ้าของ
เราอยู่พอดีเลย
ยาย
เชื่อได้นั่นไง โอ้ยงามหลาย
เนาะ
ตั้งนานแล้วเนาะล่ะเนาะ
จ้า
พี่น้องพี่น้อง มามามา สู้ๆไปยิงเล็กพี่น้องมา มามายกมายก ยกใส่รถพร้อมยกใส่หัวพร้อม
ยกยกใส่รถพร้อม <laughs> อู้จักเลยปลูกกล้วยเครือใหญ่ดีแท้เนาะ
เออ
ดี
มามามา
กล้วย อู้สะอ่อน
ลาไทยออกจากกองกล้วยแล้วเนี่ยล่ะ
จ้า
อ่ะหามคุณรถกระบะ
เออเจ้าของกล้วยเขาอยู่ไหน
ไหนเจ้าของกล้วยอยู่ไหน
เอ๊ะนั่นน่ะ
อ๋อ <laughs> นี่คนปลูก
นั่นน่ะคนปลูกอ่ะ อาบาทเนี่ย
ดูสิ
อันนี้ไปทั้งนาเด้อไปทั้งนาเจ้า
เอาทั้งต้นเลยเนี่ย
เออไปเอา
เอาทั้งต้นเลยอ่ะ
เขาเขายกไหวนี่
เจ้าเจ้ายกกัน
ยกไหวนี่
เจ้าเจ้ายกที่ ไร
จ้า
เออนั่นเออนี่ยายยกยกนั่น ไรบ่ต้องไปเจ้าไปเลยเจ้าบ่ต้องมาประคองน้ำฉัน
มามามา มามามา
เออไม่ต้องเนี้ยดอกเออ
ไปเลยว่ะ
เอากล้วยไปกระถิน
ไป ไปทั้งนา
ทั้งต้นทั้งเครือ
ไปหาไปนะ แล้วก็เดิน
ตีโค้งเลยเจ้าน่ะตีโค้งไปเลย
เอออะไรเอาเคี้ยวไปตั้งนานเนี่ย
อ้อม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  อ้อมอ้อม
โอเค ไปเดี๋ยว
อึ๊บ มาช่วยยกช่วยยกช่วยยก
เดี๋ยวเด้อ โอ้ยงามหลายเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ สมบัติพัฒฐานเอาไปอีก
อ้าว
ไปอีก
เอายกยกยกอีกนิดนึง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 นึง
ไปอีก ตีโค้งกลับเลย
โอเคจ้าเอ
ตีโค้งเลยบัดนี้ตีโค้งเลย
อ เอาวางโอ้ยดีแท้
ตีโค้งวาง โอ้ยอลังการงานสั่งพี่น้องได้เอารถมา
อู้
ขยับ
ใส่เอา
สะอ่อน
อีกขยับอีกอะไรเนี่ยมันถูกนี่หน่วยมันอ่ะ
โอเค วางเลยยายวางเลยพ่อเป็นยัง
โมทนาสาธุดาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ยายเด้อดูสิเจ้าของ
เนี่ยมันติดไอ้นี่เนี่ย
ติด
เดี๋ยว
อ๋อนั่นยกไปเดี๋ยวก่อน
ไอ้นี่แหละ